มาจ้า เดี๋ยววันนี้หญิงจะมาสอนวิธีกินข้าวนอกบ้านยังไงนะคะ ฟรีนะคะ โดยใช้มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวนะคะ เพราะว่าแอปที่หญิงทำอยู่นะคะ ชื่อว่าแอป ดรอปริช นะคะ วันนี้กำไรนะคะ เด้งมานะคะ จากการโปรโมทแอปพลิเคชันนะคะ ช่วยบริษัทขยายการตลาดนะคะ วันนี้นะคะ วันเดียวเด้งมา 4,000 บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปหาอะไรกินอร่อยๆกันนะคะ แอป ดรอปริช นะคะ คนที่ยังไม่ได้ไปโหลดมานะคะ ให้ไปโหลดมาได้แล้วนะคะ ทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Play Store นะคะ ใช้เวลาเรียนรู้นะคะ แค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตกงานนะคะ ว่างงานก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคน หรือว่าคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าใช้เวลาเรียนรู้กับระบบ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะเลยนะคะ แล้วก็คนที่ไม่เก่งนะคะ ไม่เป็นก็สามารถทำได้ เพราะว่าระบบมี support นะคะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนมีกำไรทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเราได้รับการสอนนะคะ แบบเดียวกันนะคะ และตอนนี้ยิ่งทำงานง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีระบบตอบกลับอัตโนมัติ สคริปต์การทักหาลูกค้านะคะ ซึ่งมันทำอะไรได้ง่ายมากขึ้นเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ หญิงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้มีแอป ดรอปริช ได้บนมือถือค่ะ